New Cambridge เป็นตัวเลือกที่ดีมากๆ มันได้เยอะมากอ่ะ คือนอกจากคลาสเรียนมันได้แบบตัว club coaching ตัว one on one ซึ่งแบบถ้าปกติไปเรียนที่อื่นอย่างเงี้ย one on one เขาอาจจะคิดแบบมาแยกอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมคะ แต่ว่าที่เนี่ยเขาให้รวมหมดเลย รวมไปถึงนอกเวลาเรียนเราก็ยังแบบไป reach out หาอาจารย์ได้อีก มันค่อนข้างดีมากๆ สมายนะคะ พิมพัฒน์บุญนาคค่ะ overall band 7 ค่ะ ก่อนสมายมาเรียนที่นี่อะค่ะ ด้วยความที่ไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษมาค่อนข้างนานเนาะพอเวลากลับมาสอบเนี้ยค่ะแล้วด้วยความเราไม่เคยสอบ IELTS เลย เราก็เลยไม่รู้เลยว่า pattern ในการสอบมันจะเป็นยังไงอะค่ะ แต่ว่าที่เนี่ย New Cambridge อะให้คำแนะนำได้แบบละเอียดมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นแบบขั้นตอนในการสอบ หรือว่าตัวอย่างข้อสอบที่มีให้ใน OTP อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจารย์เนี่ยเขาก็จะมีสอน skill ในการอ่านเป็น trick ที่อาจจะไม่ได้หาได้จากในคนไทย ก็รู้สึกว่ามันค่อนข้าง useful มากๆ และอีกอย่างหนึ่งอาจารย์เนี่ยก็มีตัวอย่างข้อสอบ หรือว่าเป็น trick ในการจำคำศัพท์เพื่อที่จะเอาไปสอบค่อนข้างเยอะมากๆ ก็เลยรู้สึกว่าหลังจากเรียนที่นี่อะค่ะ ค่อนข้างได้ trick ในการทำข้อสอบไปเยอะรวมถึงภาษาอังกฤษในการใช้ในชีวิตประจำวันด้วย ตอบในฐานะคนที่ทำงานแล้วแล้วกันเนาะภาษาอังกฤษสำคัญมากๆ แบบแทบจะเป็นปัจจัยที่ 6 ในชีวิตเลย รวมไปถึงเรื่องการเรียนต่อด้วย คือแม้แต่ Chat GPT เองเนี้ยค่ะเราต้อง put command เป็นภาษาอังกฤษเลยอะเพราะฉะนั้นการที่เราไม่ได้ภาษาอังกฤษเนี่ยมันเหมือนบล็อกทางที่เราจะเติบโตไปแล้วอะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าอาจจะเป็นน้องๆคนไหน หรืออาจจะเป็นเพื่อนๆคนไหนที่แบบคิดลังเลว่าอยากจะไปเรียนต่อหรืออยากจะพัฒนาภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยไม่ต้องลังเลแล้วค่ะมาเลย เพราะว่ามันสำคัญมากจริงๆจุดเด่นเลยน่าจะเป็นตัว OTP ค่ะ คือตัว OTP เนี่ยมันเป็นระบบที่ให้นักเรียนที่เนี่ยค่ะเข้าไปฝึกทำข้อสอบออนไลน์ได้เนาะแล้วไอ้ตัวข้อสอบออนไลน์นั้นนะคะมันไม่ได้แค่มีตัวข้อสอบอย่างเดียวแต่มันมีตัวอย่างอื่นด้วยที่มาเสริมจุดด้อยของเราอย่างเช่นคำศัพท์ถ้าเราไม่รู้คำศัพท์ตัวไหนเงี้ยเราสามารถไปฝึกทำได้แล้วก็อาจจะเป็นตัว grammar หรือบทเรียนต่างๆ ที่นอกเหนือจากข้อสอบ IELTS รวมไปถึงข้อสอบ IELTS จริงๆ ที่เป็น mock test เลยอะค่ะ มีหมดเลยมีเยอะมากๆ รวมไปถึง speaking ด้วย หลายคนจะงงเนาะว่าเราสามารถทำ speaking test ใน OTP ออนไลน์ได้หรอ ได้ค่ะ ก็คือที่เนี่ยเขาจะให้เราอัดเสียงเนาะแล้วอาจารย์ก็จะกลับมาฟัง แล้วเขาก็จะให้ feedback เราเป็นรายหัวข้อเลย อย่างเช่นว่า fluency เราดีไหม หรือว่า grammatical correct ไหม หรือแม้แต่ pronunciation เขาก็จะ give feedback มาให้แบบละเอียดมากๆ ของ New Cambridge เนี่ยมันเป็นเหมือนระบบที่เทียบกับข้อสอบจริงเลย คือหน้าตาเนี่ยมันเหมือนตัวข้อสอบจริง ๆ ในระบบเลยอะค่ะ อย่างเช่นตัว reading เนาะเขาก็จะมีไฮไลท์มาให้ด้วย รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าใครที่มาเรียนที่นี่เราได้ฝึกทำ listening lab จริงๆเนี่ยมันไม่มีทางเลยที่จะได้คะแนนน้อยกว่า 6.5 อะไรอย่างเงี้ย การเรียนเดี่ยวเนี่ยเราจะไม่รู้เลยว่า คือเราไม่มีตัวเปรียบเทียบเนาะว่าคนอื่นเขาได้อะไรเท่าไหร่แล้ว แต่พอเราเรียนกับเพื่อนที่เป็นเลเวลเดียวกันแล้วเนี่ยเราจะรู้ว่าอ๋อเขาไปถึงขั้นนี้แล้วนะ ถ้าเกิดว่าเราอยากได้เหมือนเขาเนี่ยเราจะต้องฝึกยังไง เรามีการแลกเปลี่ยนคอมเมนต์หรือ opinion กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ รู้สึกว่าการเรียนเป็นกลุ่มน่าจะดีกว่าการเรียน private New Cambridge เป็นตัวเลือกที่ดีมากๆ เขามีระบบที่จะ support นักเรียนจริงๆ แล้วก็มีอาจารย์ที่พร้อมที่จะมาช่วยเหลือนักเรียนจริงๆ ทุกๆ ด้านเลย โดยเฉพาะเรื่อง writing เนาะที่แบบว่าเด็กบางคนเขียนไม่ได้เลยอะไรเงี้ย แล้วอาจจะต้องการ feedback ที่มันค่อนข้างมีประโยชน์กับตัวเด็กจริงๆ อาจารย์ตรงเนี้ยเขา provide ให้ได้ตลอดเลย แล้วก็รวมไปถึง speaking skill ด้วย ซึ่งมันจำเป็นมากๆที่จะต้องฝึกกับ native จริงๆ ไม่งั้นสำเนียงเราหรือตัว grammar เองเนี่ยมันจะไม่มาเลย ดีกว่าแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นก็ฝากใครที่กำลังลังเลอยู่นะคะ ก็เลือกเถอะ เพราะว่าเท่าที่เปรียบเทียบมาเนี่ยก็คือที่นี่ดีที่สุดแล้วนะคะ
New Cambridge. New possibilities.